ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่การันตีว่าแนวทางที่ให้เนี่ยจะมาทุกครั้งหรือว่าทุกรอบนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ที่เราก็คำนวณตามสูตรนะคะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงนะ <coughs> อ่ะ <coughs> รอบที่ผ่านมานะคะลาวรอบที่ผ่านมานะ69ค่ะ69บ่ต้องกลับเลยนะคะ ได้ไหม ใครตามก็คือได้ ใครไม่ตามก็คือไม่ได้40 43 47 10 14 17 41 นี่อาจจะเป็น 47 ก็ได้นะทุกคน 40 43 47 10 14 17 13 ก็อาจจะเป็น 73 ก็ได้นะ ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ สำหรับสาวลาวนะทุกคน อาจารย์เดาทั้งนั้นเลยนะทุกคน อันนี้ชุดนะ สี่ตัวทุกคน นี่นะคะทุกคน อันนี้เป็นชุดนะคะ ชุดสี่ตัวนะทุกคนนะคะ นี่ไงเห็นไหม ในตัวเลขแปดตัวเนี้ยมันจะเหลืออยู่แค่ห้าตัว เราก็เลยให้วินไปเลยนะคะ มา เจ๊แก้วจะมาเน้นให้นะคะ 40 43 47 นะ 10 14 17 นะคะ เราจะเน้นนี้ให้ นี่ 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 นี่ทุกคน ไป 120 ก็ได้นะคะ วิน 120 ก็ได้นะคะ แต่เราวินให้แล้วแหละ ชอบก็ตามนะ 41 อาจจะเป็น 47 ก็ได้ เราก็ไม่รู้นะคะทุกคน ไม่สามารถที่จะทราบได้นะคะ เพราะว่าสาวลาวเพิ่นกะเอาใจยากเนาะ 125 ก็ไปแล้ว แต่ที่แน่เฉพาะกิจแตกไปแล้วนะคะ 149 จะมาเหมือนกันไหมอะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อันนี้สาวลาวค่ะ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ถ้าใครอยากสนับสนุนแก้วก็สนับสนุนตรงนี้ได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ รอบที่ผ่านมาน่ะ มา 69 ใช่ไหม รอบนี้เราไม่รู้เหมือนกันนะคะ มา 6 นะ แต่รอบนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมา 1 มา 4 มา 2 หรือมา 3 นะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เฮงๆ ปังๆ นะคะ สวัสดีค่ะ